โอ้โหแองจี้กระโดดแรงจัง เล่นด้วยกันสิลูก แววอยากขู่ อ้าวอ้าวอ้าวแวว แววไม่เอาสิ อ่าแววซ่านะ ให้พี่แองจี้เล่นด้วย เล่นนี้ดีกว่า เออ อ้าวมันไม่สนุกเท่าอันนี้อ่ะลูก อ่าแบวแบวแบวไม่เอา อุ้ย แบว อ่าหนูเล่นอันนี้ลูกแองจี้เล่นอันนี้แองจี้ชอบอันนี้ไม่ใช่หรอ อันนี้พอละอันนี้พอละ อ่าเล่นอันนี้ดีกว่า อ่าแบวนิสัยไม่ดี